เอาก่อนซื้อเห็นพ่อซื้อผมก็ซื้อไป
มันลุก
ซื้อสามหมื่นแล้วบอก
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ฮะ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ถึงบ่ถึง
แต่แล้วผมวัดเบิ้งผมวัดเบิ้งแล้ว
ร้อยยี่แปดจะวัดเลยค่ะพี่ป๋าเกือบร้อยสามสิบผูวัดเบิ้งเลยก็ได้หนูรับประกันเลยตัวนี้ฮะ
มาวัด มาวัดเบิ้ง
ประมาณนี้
ฉันกับบุกล้าซื้อเขาสามหมื่นเลยเนาะ
ดูฮอดสามหมื่นหน่อยสิ
ครับ
แม่นค่ะป๋า
ให้เพิ่นเจ็ดพันเลยนี่โอ้ให้เพิ่นเก้าเจ็ดสาม
ควายสาวพี่น้อง
ขายบนให้อันไปลุก
แม่สาว เพิ่นต่อเพิ่นต่อรองกันอยู่
เขาได้มองขายได้เลย
ข้ามไปจังน้อยนะปะ
มักน้ำกัน บ่แม่นเด้อเสีย
อืม
ไปบ่รอดระยะนี้เด้อครับ
ครับครับผมเอากันครับ
ควายแม่
เอาเดียวค่ะป๋า
แม่นหลีแม่นหลีแม่นหลีคือตะกี้มันกับผมแมวเนาะพี่
โอ้ยคือตะกี้มันก็รักเสีย
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยเป็นตะเบิงจังซี่มันก็รักสี่ไป
ควายแม่นางพี่น้อง
คือตะกี้หนูก็ขายสี่สิบห้าจ้ะ
ครับแต่พ่อมันก็ขายสี่หมื่นปลายได้อยู่
อันนี้หนูซื้อน้ำเขามาสามหมื่นแล้ว
ก็บอกตามมานั้นมันละไป
ห้องไว้สามสิบสอง
ว่าในเฮือนเขาให้ว่ายากพี่เหรอ
อ่า
มันก็พอ
บอกน้ำพ่อค้าน้ำกันยังไงไปต่อในเฮือนแห้งเนี้ย
ควายน้อยเนาะ
ตอนนี้เพื่อนเขาเจะบ่เว้านำเฮา
เออเขาบอกว่าน้ำเฮา
อืม
เรื่องเรือนไฟ
เมาอยู่เฮือนเขาให้บอกว่าน้ำเฮาซ้ำ
ควายควายแม่สาวพี่น้อง
อยู่น้ำพ่อค้าน้ำกันยังต่อได้หลายเลย
จักบาทละหัวหน้าราคาเพิ่นห้องไว้
ห้องสามหมื่นปลายครับ
สามเท่าใด
สามสามครับ
โอ้สามหมื่นสาม
ครับ
สามหมื่นสามพี่น้อง
รอดลงมาจากพันบ่ได้
รา
อู้บ่ได้เลยป่ะ
ราคานี่ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เลยป่ะ
รอดรอด
โอ้รอดบ่ได้
สามสิบสาม
รอดบ่ได้เลยป่ะ
เป็นแม่
ผมว่าง่ายๆรถมันต้องข้าม
แม่นางพี่น้อง
มันลุกพี่ผมซื้อสามหมื่นเป๊ะ ผมบ่ได้ตัวเลยครับผมซื้อสามหมื่นเป๊ะเลยข้ามไปเล็กๆน้อยๆนี่ก็เราก็ไล่ขาย
เอา
เพิ่นจะได้
แล้วพี่
รถไปซ้ำไอ้ผมเอานี่ไปเอารอดคันหนึ่งผมสิซื้อให้ไป
ผมขายบ่ได้
มันได้ต่อกัน
เพิ่นจะได้
ผม
แล้วไป
สามสิบสามพี่น้อง
ขายบ่ได้
ฮะ
มันลุก
มันให้ผมไปขายไสมัน
นี่พี่น้อง
มัน
ก็บ่ได้ขอกันหลายได้กล้วย
กับกับเมียนบาแต่ว่าผมเนี่ยลุก
ขาย
ผมว่าตรง
ขายพุ่นแล้วอเมริกา
เออ
เออเอากันแล้วจะป่าพี่ทั้งใดไป
แต่ว่าห้องอ้ายห้องซ้ายเพิ่นมาเบิ่งให้นี่แหละครับ
นี่พี่น้อง ห้อยเพิ่นกำลังสอบ
ครับครับ
เพิ่นมาให้
มัน
ก็สิบืนไป
บอกกับตนกับตัวก็ดีอยู่ป่ะแต่ว่ามัน
ดีอยู่
ผมว่าพื้นตามมันง่ายครับคือตะกี้เนาะมันก็คือจะว่าราคาสี่หมื่นกว่าได้ง่าย
สี่หมื่นกว่าเลย
แต่คือยุคนี้มันไปตามยุค
งัวแม่สาวพี่น้อง
โอ้ไปมา
คนดีอยู่ความสูงร้อยเศร้าแปดเพิ่นว่า
ลุกพันหนึ่งที่พี่ให้นี่นะโอ้ตกลงลุกพันหนึ่งอะไรเลย
นี่พี่น้อง
ให้ไปขายเท่าไหร่เสียให้คุยพี่ต้องกัดเจ้าเสียนะ
เจ้าสิขายเท่าไหร่ก็ได้เจ้าจะขายสามหมื่นห้าก็ได้เจ้าจะขายสี่หมื่น
มองมองไปขายไงเนี่ยน่าเสีย
อืม
ผมแม่นผมเอาเลยไป
ผมมันมาก
มัน
ต่อ
นะผม
กับต้น
รองกันอยู่พี่น้อง
มันจะซื้อซื้อเลย
ตัวดีต้นตัวดีห่างก็ดีกว่าน่ะ
ดีอยู่แต่ว่าผู้เขาซื้อน่ะเมาหรือ
จักมันสิดีเนาะบ่ดีเนาะบ่อ่างเนาะ
เขาจะจีอืม
บ่อะไรป่าถ้ามันมีคนเลี้ยงมันก็ตับเขาเลยแหละป่าบอกพื้นมันถึกเขาพูดถึกอย่างได้เลี้ยงบอกกันง่ายๆรถผมนะถ้ามันมีผมก็ขายแล้วมันโอ้แจ็คสิวเนี่ยแล้วว่ามันซื้อมาก็ขายยากคือว่าเดี๋ยวนี้ผมกับปกติเรายุคไผ่ยุคมัน
ราคาสามสิบสามพี่น้อง
โอ้ยอมเลยเด้อเสีย
แต่ไปซื้อในบ้านมันแห้งบ่ได้ในบ้านเนี่ย
หาบ่ทกบ่ถอนตัว
บ่ทกครับบ่ทกทกกับตอนย่างนี่แหละอะไรไปคนเลยเอาบ่ทกบ่ถอน
ปล่อยเพิ่นต่อรองกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สหาจ้ะ
เช้าหาเนาะเป็นแม่สาว
จ้ะสองหมื่นห้าแม่สาวจ้ะ
แม่สาวหน่อยพี่น้อง
ตาเต็มแก้มจ้ำจ้ะ
ควายบ้านเฮาเนาะ
ไทยบ้านเฮาค่ะบ้านโคกค่ะ
ควายบ้านมัน อืม ราคาอยู่สองหมื่นสามราคานี่ต่อได้เนาะ
ค่ะ
ห้อยหยังไงซื้อเฮา
ในห้อยกันค่ะ
อยู่ไสบ้าน
บ้านโคกหล่อจ้ะ
บ้านพวกเราเนาะมีเบอร์ติดต่อบ่
ศูนย์แปดสองแปดห้า
ศูนย์ ศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าหกค่ะ
อืมศูนย์แปดสองแปดห้าเจ็ด
แปด ศูนย์หนึ่งเก้าหก
ศูนย์หนึ่งเก้าหกด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการจะได้ควายแม่สาวไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นห้องไว้สองหมื่นสามไปสองหมื่นสามพี่น้องแต่มีอีกตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นห้องไว้ที่กันตัวนี้นี่พี่น้อง
ป่านี่แต่ว่า
เพิ่นห้องไว้อัน
บ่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 
ราคาสามหมื่นสามพี่น้อง
ยอดบ่บ่บ่ลุกเลย
นี่
บ่บ่ป่าไปบ่ได้ป่า
เป็นควายอันแม่
ง่ายแต่ว่ามันลุก
สาวคือกันนะพี่น้องแต่ว่าหันใหญ่เพิ่นยังได้สามหมื่นสามมันว่า
แต่เจ้าทางเจ้าได้ขายดีกว่าทั้งค่อยทั้งค่อยบอกนะ
ผู้ใดต้องการจะได้ก็ต่อรองเอาเนาะเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
พอท่านได้เอาไปใช่ผมมาก็มาตลาดแรกแรกเลยผมตลาดผมเคยมาตามหาซื้อในบ้านได้หรอกมาเบิ่งกันนะ
เจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้แหละพี่น้อง มีพอพันหนึ่ง
ไปเอาเอาทึ่งเพื่อนหน่อยไป
นี่พี่น้อง
เอาฮันได้ครับอลีได้ป่าผมมันผม
พอพันใหญ่
แล้วเนี่ยผมลุกอลีอันเนี้ย
เอาเจ็ดร้อยเด้อน้ำใจข่อยสิขอเจ้าย้อนย้อนย้อนสามร้อยไปไปไปเอาเอาเอา
ผมมันลุกป่ามันลุก มันลุกลุก ลุกเจ็ดร้อยแปดร้อยเป็นเต็ก
นี่พี่น้อง
บ่บ่บ่
บ่ได้เลยป่ามันลุกเป็นเต็กผมนะ
เอาข่อยดันที่ซื้อดอกกล้วยเอาเอาเจ็ดร้อยจ่ายไปมันก่อนเอา
มันลุกมันลุกป่ามันลุก
ค่อยปู
บ่บ่ข่อยขอเจ้าสามร้อยอันนั้นล่ะ
มันลุกป่า
ขอสามร้อยหนึ่งได้เงินน่ะบ่ได้ขอหลวงขอหลายเด้
คอกับอันคอทุนผมไปได้อันนี้ไอ้ผมได้ร้อยคอ
ครับน้ำล่ะเอา
คอทุนผมได้นะ
เอาละ ขอให้ขอให้ย้อนสามร้อยน้ำใจบ่ได้ย้อนดวงย้อนหลายดอก
คอทุนผมอะนะ แม้แต่ว่าทุนผมไปอะนะ
เบิกทางให้ผมแน่ไป
ทุนทุนผมป่ะ
ปันแหน่เขาจะจังได
ยักปันแต่ผมมันปันทุนไปน้ำทีทีละสามร้อยสี่ร้อย
คอยอยากซื้อล่ะให้ย้อนสองร้อยเอ้า
ค่อยบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่อยบ่หลายปานใดแม่ลูกดอน
ขายแล้วบอตี
ไปแล้วหัวหน้าลูกดอน ค่อยผูลูกดอนค่อยบ่หลายมื้อนี้พี่น้องค่อยบ่หลาย
เพิ่งมาจะบาทได้
นี่ก็ค่อยเนื้อนี่จะค่อยผูท้องหลายพี่น้องนี่ก็ค่อยผูคือกัน
ตัวนั้นหลายเลยตัวนั้น
เทิกหน่อย แม่ลูกของใครแม่ลูก
ห้องห้องห้องอะไรเซี่ยว
บ่
ลายไปได้ไม่รู้เนาะ
จักว่าล่ะหัวหน้า
หกพันดิ
สองตัวนี่เนาะ
เก้าหกบอก
แม่ลูก สามสามเฮ้ยสามหลักสาม
โอ้รักสามพี่น้องสามหมื่นหกเพิ่นว่า
เอื้อเสียดอกก็ได้
เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้ห้อยหยังล่ะซื้อเฮา
จุ่มครับ
จมติ
จะจุ่มจะจุ่ม
ห้อยแต่จม เบอร์โทรเขามีบ่ล่ะ
มีอยู่ครับ
บอกพี่น้องเขาแน่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกสองแปด
แปดหกสองแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งเนาะห้อยจมเนาะนี่พี่น้องแม่ลูก ผู้ใดสนใจแหละโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของเฮาบ่นี่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะโอ้ของห่างโลดพี่น้องเขาวันเมี่ยงข้ามค่อยบ่ค่อยงามพี่น้องมื้อนี้ค่อยอั่นค่อยบ่งามปานใดมีแต่ค่อยเนื้อ
หมอได้ขายกล้วยหมอใจเฮ้ย
ใช่แล้วหัวหน้าของเฮาขายเบิดแล้วบ่
ขายขายหมดละครับ
โอ้เบิดแล้วเนาะ
ครับ
บักเทิกนี่ไผเพิ่นเบิดแล้วนี่
ถึกของผมนี่ล่ะแต่ว่าเจ้าจองละครับ
บ่ โอ้เขาเจ้าจองแล้วจักบาทละซ้ำนี่
ไอ้สามหมื่นครับ
โอ้30,000เนี่ยพี่น้องซ้ำนี่เนาะราคา30,000พี่น้อง อันแม่น้องไปของตัวแม่น่ะ
แม่นะของห้อยกล้องครับ
โอ้หอยกอง
ห้อยกล้องกับขายแหละคือกัน
โอ้ขายละ
ครับ
จักบาทละเพิ่นขายนี่
ข้าวหนึ่งครับ
นี่แหละพี่น้องตัวละเศร้าเพิ่นขายเบิดละพี่น้องมื้อนี้มันเป็นมีควายบ่ค่อยหลายเขาเจ้าขายเบิดละควายบ่หลายปานใดพี่น้องตลาดบ่ใหญ่ควายมันบ่หลายพี่น้อง
ค่อยเริ่มลงค่อยมันลงแห้ง
อืมควายราคาลงเนาะราคามันลงแล้วควายเราบ่ค่อยมีพี่น้อง อันนี้แม่ลูก แม่ลูกของไผหัวหน้านี่ของเฮา
จักของไผเด้
เนาะบ่ฮู้เนาะโอ้หอยกล่องกล่องเก่าๆนี่บ่คือกล่องคอกใหญ่
ร่วง ได้อยู่นี่
มันมีสองกล่องเนาะ
เออจังว่าเบิ่งควายเพิ่นเป็นแม่นั่นอยู่
บ่เพิ่นขายกันแล้วบ่
ขายกันเลย
ขายกันแล้วพี่น้องเพิ่นขายกันแล้วแม่นางพี่น้อง แม่นางน้อยเพิ่นจ่ายเงินกันแล้วเพิ่นขายกันแล้ว
ขายแล้วดิ
เพิ่นขายเลยตัว
ไทยว่า มากเอา
ห้อยไฟห้อยไฟ
นี่แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกเนาะแม่ลูกลูกตัวแม่บ่ผู
แม่ลูกครับ ลูกตัวแม่ตัวแม่
ลูกแม่พี่น้อง
แม่ลูก ลูกแม่ แม่มันกับแม่
แม่นี่สูงเท่าไหร่
จังว่าเด้อผมกะกะเอาโลด
เนาะร้อยสามฮอดอยู่บ่
อ๋อร้อยเศร้าไป
เนาะเป็นควายบ้านๆควายอันนี้นะเฮาเนาะนี่พี่น้อง
ร้อยสามสิบได้นี่
จักบาทละราคาเพิ่น
สามสิบสองห้าร้อย
สามหมื่นสองห้าร้อยเนาะนี่พี่น้องสามสิบสองห้าร้อย
ลูกแม่ลูกแรกพร้อม
ลูกแม่ลูกแรกแม่แม่สมอีกแล้วไป
แม่ลูกลูกแม่ อันนี้ผมมันก็ซื้อมาคือกันครับ
เนาะยังบ่ฮู้เนาะ
ครับซื้อในบ้าน
แต่ว่าหันราคาสามหมื่นสองห้าร้อย
ประมาณนี้แหละ ครับ
จักตัวละมื้อนี่
ฮะ
มีจักตัวละมื้อนี่
มือนี่เบิดเลยยังยังอันนี้ยังอันผมยังบักเทิกพุ่นบักเทิกนั่น
อันนี้เข้าไปอันนี้ โอ้บ่หัวเนื้อเนาะควายเนื้อพี่น้อง
เออไฟจอยไฟจอย
ควายจอยจักว่าละซ้ำนี่
เออสิบเก้าห้าร้อย
นี่พี่น้องสิบ
ห้องซื้อๆดอกต่อ
นี่ราคาห้องไว้ต่อเอาพี่น้อง
การ
สิบเก้าห้าร้อยเนาะ
ครับผม
อันแม่ดอนของใครก็แม่ดอนน่ะ
ในดอนของเขาเจ้าขายแบบของไอ้โลดบ่ตัวดอน
โอ้หางรวดเนาะคนขายเบิดเหรอ
รอดได้หลาย
นี่พี่น้อง
โอ้นั่นแหละ
โอ้ย
นี่นี่ของเราเนี่ยเศร้าแปดห้าร้อยนี่
นั่นน่ะ
ของ
เออ นั่นแม่น
แม่นั่นของของ
ลูกแห่งได้ดอนซ้ำบัดแห่งคัก
มันพิษพยาธิก็เลยบ่กล้า
ของอันนายห้อยอัน
ซื้อเพิ่นแล้วตัวนั้น
ห้อยห้อยอัน
ซื้อ
ห้อยกล้องพี่น้อง
ก็อ่าน
ราคาสามสิบสองว่าติแม่นบ่ล่ะ
อันนี้ครับ
สามหมื่นสองบ่
ครับสามหมื่นสองห้าร้อยตัวนั้น
ราคาต่อเอาเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่เจ็ดห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสามพี่น้องเด้อห้อยกล้องทั้งบ้านหน้าหน้าหลอมพี่ละพี่น้องผู้ใดสนใจก็จังมาเบิ่งเออกพี่น้องแม่นี่เพิ่นขายเบิดละพี่น้องควายบ่หลายมื้อนี้ควายบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อตลาดมันบ่หลายแม่ก็ส่วนมากเพิ่นขายแล้วเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ควายบ่หลายเอาพี่น้องมาเบิ่งควายแม่ลูกพี่น้อง
ครับ ลูกแม่ครับลูกแรก
ควายแม่ลูกลูกแม่
ลูกตัวแรก
ลูกจักตัวลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
แม่เพิ่นนี่สูงร้อยเศร้าเนาะเป็นควายบ้านๆพี่น้องควายลูกบ้านๆ
ร้อยเศร้าห้า ร้อยร้อยเศร้าหาได้อยู่หรอครับ
เศร้าหาบ่แต่ว่าลูกดูดนมก็สิส่งจอยจักหน่อยเนาะนี่พี่น้อง ลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับ
เป็นควายลูกแรก
ครับ
แม่เพิ่นนี่ให้ได้สมหรอกเนาะหรือสมแล้ว
ยังผสมครับ
แม่ท้องว่างพี่น้อง
สาม
ราคาเฮาเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันเด้อพี่น้องเด้อ
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันราคานี่ต่อรองได้เนาะ
เนี่ย ครับต่อรองได้คุยได้ครับ
ของห้อย ห้อยไฟมีรถส่งเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสองครับ
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อว่านอนพี่น้องห้อยไฟทั้งว่านอน
มานอนครับครับ คู่ครับซักได้บายได้เบิดครับกล้วย
ควายหูควายเลี้ยงพี่น้องแต่ว่าเป็นควายพันธุ์บ้านๆพี่น้อง
ครับกล้วยเรื่อง เออบ้านบ้าน
ผู้ใดยังหาควายเลี้ยงบ่ได้ในราคาเกษตรกรก็มาโทรมาพี่น้องโทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สามหมื่นสี่พัน ครับ
นี่แหละพี่น้องบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ตลาดบ้านนาล้อมพี่น้องว่าควายมันช่วงนี้มันหนาวเขาเจ้าบ่เอามาขายมีงัวซ้ำนี่เด้อพี่ควายซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะครับเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ